สวัสดีครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็นงานสั่งประกอบนะครับ ก็สั่งออเดอร์จากทางลูกค้ามานะครับ ก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้สเปคจะเป็นไปตามแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับ Body Alder นะครับ คอ Maple นะครับตัวนี้จะเป็นสไตล์วินเทจหน่อยนะครับ ผมก็ Relic ทำสี Relic ใหม่หมดเลยเป็น nitro นะครับ สไตล์ป๋าจอนนะฮะป๋าจอนแห่ง Red Hot นะครับ ผมก็ตัวนี้ก็สวยงามนะครับ หน้าหลังก็ลื้อๆกันแบบ เดี๋ยวดูในรูปนะครับ ผมมีรูปให้นะครับผม โอเค เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Pick Up Ceramic นะครับ ในเรื่องของความแน่น ความหนาของเสียงความเด้งนี่มาเต็มแน่นอนนะครับ อันนี้ตัวหลังนะครับ แน่นๆนะครับ ตัวหลังคือแน่นมากเลยนะครับ ผสมนะครับ ตัวกลาง แน่นเปี้ยตัวนี้คือเสียงดีมากนะครับ ผสมนะครับ เด้งมากนะตัวนี้อะไรเด้งเด้งหนาๆนะครับ ตัวเน็กครับ เสียง clean คือ อิ่มอร่อยมากนะครับตัวนี้ การันตีให้เลยเสียง clean เพราะมากนะครับมาฟังเสียงแตกกันเปิด gain ที่เที่ยงนะครับ โอเคเช็คระบบก่อนนะครับตัวหลังนะครับ แน่นๆนะครับแรงเอาพุทแรงมากตัวนี้นะครับตัวกลาง ตัวนี้ครับ ประมาณนี้นะครับเสียงตัวนี้ก็เสียงดีกันเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยว ฟังเสียงกันต่อเลยนะครับผมก็เดี๋ยวชอบแบบนี้ใครชอบแบบนี้ก็สามารถจัด สั่งทำได้นะครับสั่งประกอบได้นะครับตัวนี้นะครับผมโอเคบ๊ายบาย